ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่าน ผู้มีเกียรติ กับผมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคพลังประชารัฐ ในฐานะหัวหน้าพรรคร่วมฝ่ายค้านพร้อมด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐ ได้เข้าชื่อเสนอยติอภิปรายทั่วไปไม่ไว้วางใจ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี เป็นผู้ มีพฤติการอันไม่ อาจไว้วางใจได้ให้บริหารราชการแผ่นดินในฐานะนายกรัฐมนตรีได้ต่อไปอีก ประเด็นแรก การ ดำเนินนโยบายทางด้านเศรษฐกิจ ผิดพลาดล้มเหลว วันนี้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนแสนสาหัส เกิดปัญหาทุกข์ยาก ทุกขัวละแหง ปัญหาปากท้องไม่ได้รับการแก้ไข อย่างที่รัฐบาลได้ให้คำมั่นสัญญา พนักงานถูกเลิกจ้าง บริษัทห้างร้านปิดกิจการจำนวนมาก การแก้ไขปัญหาไม่ตรงจุดผิดที่ผิดทาง ประชาชนเกิดปัญหา หนี้สิน ทั้งในระบบและนอกระบบ หนี้ครัวเรือนสูงถึง 104% ราคาข้าวโพด ข้าว มันสำปะหลัง ราคาอ้อย ปาล์มน้ำมันพืชผลทางการเกษตรตกต่ำ ตลาดหุ้นดำดิ่งเศรษฐกิจไทย มืดมน รัฐบาล กลับนิ่งเฉย ไม่มีมาตรการใดๆมาแก้ปัญหาปากท้อง ให้กับพี่น้องประชาชน จริงๆผมพยายามเอาใจช่วยท่านนายก ให้แก้ปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนได้สำเร็จนะครับ เพราะเห็นว่านายกรัฐมนตรีเคย บริหารด้านเศรษฐกิจมาก่อน ด้านธุรกิจมาก่อน คงมีประสบการณ์ที่จะมาช่วยประเทศชาติได้บ้าง แต่ปรากฏว่า นายกรัฐมนตรีไม่สามารถแก้ปัญหา เศรษฐกิจให้ดีขึ้น ซ้ำยังถอยหลังไปอีกจน GDP ของไทย ลังท้ายในกลุ่มอาเซียนประเทศอาเซียน และที่สำคัญคือการตัดสินใจที่ผิดพลาด ขาดความรู้ ความเข้าใจในเรื่องเศรษฐกิจ ด้วยการตัดงบประมาณ นับแสนล้านบาท ที่ควรจะอัดฉีดเข้าสู่เศรษฐกิจ แต่นายกรัฐมนตรีกลับเอาเงินก้อนนี้ ไปแจก เงินหมื่น ซึ่งธนาคารโลกและกองทุน IMF ได้ออกมาเตือนแล้วว่าการแจกเงินหมื่นไม่ได้ผล ควรกระตุ้นเศรษฐกิจ ผ่านโครงการต่างๆแทน ถ้านายกรัฐมนตรีได้ศึกษาข้อมูลเศรษฐกิจอย่างรอบคอบในทุกด้าน วันนี้คนไทยคงจะไม่ลำบากทุกใจในเรื่องปากท้องอย่างแสนสาหัสเช่นนี้ ท่านจะนำพาประเทศให้รอดพ้นปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไร ประเด็นต่อมา ผมห่วงประเทศชาติเป็นอย่างมาก และไม่สบายใจ ต่อการดำเนินนโยบายต่างประเทศและความมั่นคง คือเรื่อง MOU44 ที่วันนี้ ท่านพาประเทศชาติ สู่ความเสี่ยงต่อการสูญเสียดินแดนและทรัพยากรทางทะเล มูลค่ามหาศาล ที่น่าเศร้าใจ คือลูกเรือของประเทศไทย ที่นายกรัฐมนตรีรับปากว่าจะนำกลับมาแต่นี่ก็ผ่านมา4 เดือนแล้ว ก็ยังไม่ได้กลับ ในฐานะที่ผมทำงานด้านความมั่นคงมาตลอดทั้งชีวิต เป็นผู้บัญชาการทหารบก เป็นรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคง และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผมทราบดีว่างานด้านผลงานด้านความมั่นคงไม่ใช่เรื่องง่ายๆจำเป็นต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจ และประสบการณ์ในหลายๆมิติอย่างมาก ผมเห็นใจท่านนายกรัฐมนตรี ที่ต้องมาเป็นผู้ตัดสินใจ ในเรื่องที่ท่านไม่มีประสบการณ์แต่เรื่องความมั่นคงของชาติสำคัญอย่างยิ่ง ประเทศชาติไม่ใช่เวที ที่จะให้มือสมัครเล่น มาซ้อมมือได้นะครับ ประเด็นที่3การบริหารราชการแผ่นดินของนายกรัฐมนตรีโดยเฉพาะร่างกฎหมายประกอบธุรกิจสถานบันเทิง ครบวงจร ที่เรียกว่า Entertainment Complex รัฐบาลพยายามที่จะผลักดัน มันมีช่องทำให้เกิดการทุจริตเชิงนโยบายเอื้อประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้อง ขอย้ำว่าคาสิโน จะนำชาติไปสู่ความหายนะ อันตรายอย่างที่สุด เพราะ จะทำให้สังคมอ่อนแอ และเกิด ธุรกิจสีเทาติดตามมาอีกมาก ซึ่งทุกวันนี้การปล่อยปละละเลยในเรื่องต่างๆก็ส่งผลให้ไทย ได้กลายเป็นแหล่งฟอกเงินธุรกิจสีเทา ปัญหายาเสพติด อาชญากรรมและพนันออนไลน์มากมายอยู่แล้ว อีกประเด็นสำคัญคือ นายกรัฐมนตรีขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญหมายเลขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ท่านได้ทำนิติกรรมอำพราง ยื่นบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จเพื่อหลีกเลี่ยงภาษี อันเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง เรื่องการถือหุ้นบริษัทอัลไพน์กอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับจำกัด ทั้งที่รู้ว่าเป็น ที่ดินธรณีสงฆ์ ท่านไม่ควรแสวงประโยชน์ในทางที่ผิด นอกจากนั้นท่านได้ปล่อยปละละเลยให้บุคคลในครอบครัว มากระทำให้เกิดผลกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ ท่านประธานที่เคารพ การที่บุคคลในครอบครัวของท่านนายกรัฐมนตรี ได้เรียกแกนนำของพรรคการเมืองไปพูดคุยในการจัดตั้งรัฐบาลที่บ้านจันทร์ส่องหล้า และบุคคลในครอบครัวของท่านนายกรัฐมนตรีทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลเหนือพรรคสอบไปในทางครอบงำหรือไม่เรื่องนี้ขอให้เป็นไป ตามการตรวจสอบขององค์กรที่เกี่ยวข้องต่อไป ผลจะเป็นอย่างไรนั้นผมเชื่อว่าประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินท่านเอง ทั้งหมดที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนั้นไม่ใช่กล่าวหาด้วยความอคติ แต่ ตามหลักฐานข้อเท็จจริงทุกท่านทุกประการ
สนับสนุนโดย แอปเบอร์รี่ น้ำแอปเปิลไซเดอร์แบบผง ชงอร่อย รสสตรอเบอรี่